มาเข้าเกมละ
General, this is Black Hawk 9,
ใน พลนี่แบล็คฮอค
now approaching the insertion point.
นะตอนนี้มาถึง
Have the location of the chopper wreckage.
แล้ว
It's inside a warehouse near the hacienda.
ไปหาที่ลงจอดก่อน
I don't want that chopper turning into a photo op, Mitchell.
โอเค
Blow it to Kingdom Come.
งานนี้มาช่วยโอเปอเรเตอร์ของเราอ่ะ โอเค พบกันในเกม Tom Clancy Ghost Recon Advanced Warfighter 2 ใน EP ที่ 7 แล้ว มา ภารกิจ
This is as close as I can go, Captain.
ช่วยตัวประกัน
Good hunting.
แล้วเพื่อนร่วมตีกูหายไปไหน ทำไมมีกูอยู่คนเดียว แล้วเหรอ ตอนนี้ข้าพเจ้ามีปืนอะไรบ้าง โอเค checkpoint อ่าฮะ ศัตรูมี sniper ว่ะ ภารกิจคือต้อง stealth ก็เอาประมาณนี้กัน ที่เข้าไกลมา ให้
Mitchell, your men are now en route, but I can't wait for them, son. I need that chopper destroyed yesterday.
โอเค เปลี่ยนเป็น P90 ก่อน แล้วก็ให้โดรนตามเรามา อย่างน้อยก็ใจดีให้โดรนมาแล้ววะ สบายใจ ประเด็นตอนนี้ก็คือ แม่งมีตีนหรือเปล่าเถอะประเด็น มีพายุซ้ายด้วย น่าจะหนักหน่วงน่าดู โอเค พยายามหมอบไว้ก่อนแล้วกัน หลบก่อนจ้า มากูเห็นแล้ว นึกถึงแบบเมทัลเกียร์ ใครเห็นก่อนโดน มา หนึ่งนัด หนึ่งวิญญาณ แตกหนึ่ง กูเห็นหัว กูเห็นหัว ตรงนี้ หนึ่งนัด หนึ่งวิญญาณ แม่งเอ้ย เอาไงดี ไม่เห็น มุมอับเกิน โอเค หนึ่งนัด หนึ่งวิญญาณ อะไร อะไรพี่ แตก โอ้โห เหี้ยกล่องปลิวเลย ยิงไข่ เฮ้ย มันมาสองด้าน โห สองตัวเลยเหรอ แตก ไม่หลบได้ 3 นัดใช้คุ้ม โอเค ยิงทะลุได้ว่ะ ออกมาครับพี่ จะว้าวอะไรขนาดนั้น ลาก่อนเพื่อน หนึ่งนัด หนึ่งวิญญาณ บรรจุกระสุน ระยะใกล้ เปลี่ยนเป็น P90 เอาแล้วนะ โอเค สแกน อินฟราเรด เจอซากฮอแล้ว โอเค เดี๋ยว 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 ก็ยิงดีซะเกิน โอ้โห 2 ตัวเลยเหรอ หนึ่งนะ หนึ่งวิญญาณ หนึ่งวิญญาณ โอเค ทำลายหลักฐาน นึกถึงแบบฉากใน Black Hawk Down เลย ในเวอร์ชัน PC ก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่มันเป็นเวอร์ชันตอนกลางคืนว่ะ โอเค เซตระเบิด 15 วิ ออกไปจากที่นี่ ดูความชิบหายของเรา นี่นะ 3 2 1 โอเค รอเป้าหมายต่อไป
Target is down.
โอเค เป้าหมายถูกจำกัดแล้ว
I can see that. Excellent work, soldier.
เข้าใจแล้วเยี่ยมมาก
Your team is a half click west of your position, but we're picking up sentries near your 20.
ทหาร
They'll need to be taken out before you can proceed.
โอ้พ่อมึงหลบ โอเค เปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุม แตก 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 Let's go ไปไปไป ตอนนี้คือให้ทำอะไร ตำแหน่งข้าศึกกับ ไอ้ที่มันมาเหรอ ตอนนี้คืออะไรเหรอ ทำลายเอาโพสต์2ที่ เยี่ยมไปเลย One Man Army ว่ะ ไอ้เหี้ย เราจะไปไหนใกล้สุด อันนี้ 183 กับ 78 โอ้ 78 ดีกว่า ไป let's go เตรียม sniper ให้พร้อม ใช่หรือไม่ หนึ่งตัว กับ สองตัว จัดการเอาโพสสินะ โอเคหมอบ เพิ่มความแม่นยำ โอเค แอก ไปไหนครับพี่ หลบเหรอพี่ ไม่ทันแล้วมั้งพี่ ยิงตีนไป โอเคลุก Let's go ตีขนาบข้างดีกว่าไหม ยังไม่มืดยังไม่มืดเท่าไหร่ ระยะใกล้เปลี่ยน B90 ก่อนเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน อะไรเอ่ย โอ้พ่อมึง โอเคบรรจุกระสุน แตก ไอ้เหี้ย มันอยู่ไกล ปืนพีกระสุนยิงระยะไกลไม่ได้ เดี๋ยวเปลี่ยน หนึ่งนัด เล็งที่ไข่Let's go เฮ้ยขวาขวาขวา มา ไอ้เหี้ย โนสโคป โอเค ปาระเบิด จัดการครับพี่ ไป เปลี่ยน สวยงาม โอเค ประกาศศักดาแล้ว หมดหรือยังวะ ถ้ามาแบบนี้แสดงว่า ศัตรูมันยังไม่ตาย ต้องเคลียร์เอาโพสก่อน นั่นกูว่าแล้วกูว่าแล้ว แตก มีตรงไหนอีกโอเคเรียบร้อย มุ่งหน้าไปที่เอาโพสต่อไป ตอนนี้ UAV ก็ตามหลังเราอยู่ก็ไม่ต้องห่วงอะไรเท่าไหร่ โอเค บรรจุกระสุนให้พร้อม มุ่งหน้าไป ไอ้เหี้ยให้กูโซโล่เดี่ยวบ้าไปแล้วเพื่อนร่วมตีกูหายไปไหน โอเค138เราต้องมาแบบทรงเมทัลเกียร์ ตีขนาบข้าง และใช้ sniper สอยยิง ดูสิ ไหนๆก็ไหนๆละหมอบก่อน ให้ UAV ไป scout ดูหน่อยดิ มีเยอะไหม2ตัว3ตัว ประมาณนี้อยู่ตรงนี้ไว้ก่อน แล้วก็เล็ง เปิดใครมั่งได้เปรียบสุดวะ โอเค ซูมสโคป หนึ่งนัดหนึ่งวิญญาณ บอกไว้ก่อน เดี๋ยวไม่เห็น มึงหลบในรถเหรอ ไม่ได้ว่ะ โอเคมันออกมาละออกจาก cover ละ โอเค สารแรให้เห็นเองนะ แต่เวลาไปคุยกับรากมะม่วง นัดหนึ่ง หนึ่งนัดหนึ่งวิญญาณ มึงหลบได้ ไอสัตว์ ที่อะไรวะเนี่ย โอเค แตก เคลียร์ โอเค regroup มา
Mitchell here.
พิเช
Target is down.
ลนะเป้าหมายถูกจัดการ แล้ว
Great work, Mitchell.
เยี่ยมมาก พี่เชล
Link up at the rally point to meet your team. They did a great job, too.
โอเคได้เวลาไปนี่แล้วแหละ สมทบกับทีม เราจะมาเหรอ ท่านใดมาเย่มาแล้วไม่โซโล่เดียวแล้ว มา โอเค ศัตรูเป็นทหารรับจ้างอาวุธครบมือ ทัศนวิสัยในการมองเห็นต่ำมากกลางคืน ก็จะมาแล้วก็เตรียมตัวให้ไว ใช่เราต้องใช้หลักการเดียวกับเวอร์ชัน PC แหละ เอาอันนี้มา sniper หน่อย เอาอะไรดี เอานี่ว่ะ
Yes, sir.
สอยศัตรูจากระยะไกลคืองานหลักของเรา ต้องเล่นแบบเวอร์ชัน PC แหละ ไม่รู้เหมือนกันว่าศัตรูที่อยู่ข้างหน้ามันจะเยอะไหม
Remember, your primary objective is to find Lieutenant Rosen in the Hacienda and free him.
จำไว้ ภารกิจของคุณ ก็คือไปช่วยโจโร เซน ออกมาจาก ที่นี้ให้ได้
I repeat, get me Rosen.
ไปช่วยโรเซนได้แล้ว
Fall back on me.
โอเค ตามมา เล็งทุกอย่างที่ขวางหน้า ถ้าอยู่ระยะใกล้ก็จิบ MP5 สอยได้ สบาย มีทั้งใกล้ทั้งไกล ลุกลับในเวลาเดียวกัน เอ๊ะ คำพูดมันแปลกๆไป ลุกลับในเวลาเดียวกันนี้ โอเค หวานเจี๊ยบ หนึ่งนัด หนึ่งวิญญาณ จะสอยระยะ ไกล
You tagged that target, Captain!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเห็นอะไรขาวจั๊วะ โอเค หนึ่งนัด หนึ่งวิญญาณ สองตัว มันเริ่มรู้ตัวละ มันเห็นแล้ว
Gun camp spotted! Reloading.
โดนแขนไม่ใช่เวน ไม่มีตัวหนึ่ง ออกมาครับพี่ ไอ้ห่าแม่งแม่น ดวงมึงดีแค่รอบเดียวแหละ แตกไปซะเวน โอเค ตัวหนึ่ง หนึ่ง นี่เลยนะ การหายใจเยอะไปหน่อย
No one in sight, Captain.
แตก โอเค เอาแล้ว เพลงแม่งบิวแล้ว ไอ้เหี้ย ระยะใกล้ MP5 ไว้ก่อน เคลียร์ไหม
Kill those bastards!
Heading to cover.
Let's go ไอ้หานี่รอด
Bastards are shooting at us!
ออกมา เคลียร์
Sir!
Back on me!
โอเค
Weapons free!
ยิงทุกอย่างที่ขวาง
Fire!
หน้า
Holding on you.
โอเค แตก เช็คก่อน เช็คก่อน เคลียร์ไหม เคลียร์
Contact, contact, Captain.
เฮ้ย ก็เฮียแล้ว
Just one, one, southeast.
นี่ยังไงวะ เดี๋ยว กูลืมดูฝั่งซ้ายไอ้เวน เตรียมตัวตายศาสตร์
Moving, looking for cover.
แตก
You tagged his ass, Captain.
เดี๋ยว sniper สอยจากระยะไกลน่าจะได้อยู่นะ
Going in sight, Captain.
โอเคเห็นตัวหนึ่ง เราจะไม่เข้าไปโฉงฉางแน่ๆประจุกระสุน เผื่อเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
Moving, looking for cover.
โอเค เดี๋ยวสิ ไม่เจอสักตัว ขาวจั๊วะ หนึ่งนัด หนึ่งวิญญาณ โอเค เสียงเพลงหายแล้ว โอ้ไอ้เหี้ย
I don't see any left, Captain.
ไม่เห็นอะไรเลยกัปตัน
Regroup. Regrouping.
โอเค ขึ้นมาข้างบนแล้ว เช็ค ดูดีๆ
We're right here, Captain.
เคลียร์
Move now.
Moving to position.
ศัตรูไม่อยู่ตรงไหนวะ กูว่ามันต้อง
In position.
กูว่าโรเซนต้องอยู่ข้างล่างแน่ๆว่ะ หายเข้าไม่ได้ ไป
Enemy fire! Take cover!
เดี๋ยว ใช่ กูว่าอยู่ข้างล่างแน่ๆเลย
Fall back on me.
โอเค ตามมาตามมา
Regroup. Understood.
Lead the way, Captain.
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เช็คดีๆนะ เคลียร์ไหม เฮ้ย เจอแล้ว ใช่หรือไม่ โจทนั่นนายหรือเปล่า
Scott,
สกอต ให้ตายเถอะ
am I glad to see you?
ดีใจที่เจอนายนะ
Get me the hell out of here.
รีบพาฉันออกไปจากที่นี่
We got company, buddy.
เร็ว
You're unarmed, so get cover and keep your head down until we sort this out.
ชิบหายแล้วงาน เข้าแล้ว
Mitchell, you've been made. Sat intel show multiple hostile transports inbound on the Hacienda.
โอเคคุณ ทำได้แล้ว โอ้ ไอ้เหี้ย
Expect buku enemy reinforcements. ETA, under 5 minutes.
5 นาทีเหรอ คุ้มกันที่นี่5 นาที ตามมา
Regroup. Regrouping.
I don't
ได้ ตึงสถานการณ์ไว้เพื่อน
Sir?
Roger that. Aggressive.
Move.
ยิงทุกอย่างขวางหน้า
Moving now.
ไอ้เหี้ยเอ้ย ยิง ยิง ยิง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 เข้าไปยิง อย่าให้มันได้ขึ้นมาเด็ดขาด
Enemy vehicle spotted, boss. North, due north.
ยิงเข้าไป
Reloading now.
Fire!
Sniper เดี๋ยวไหนๆก็ไหนละซัดระเบิดแม่งเลย ไป สวย ไม่โดนเลย ไม่เป็นไร
That shot's mine. Captain, you are too exposed. Go to cover.
We are way outnumbered!
บ๊อบบ๊อบ บ๊อบ
Just the way I like it!
หมอ
Reloading now.
Medic! Little TLC over here.
โอเคหมอช่วยกูก่อน หมอ หมอ
Enemy vehicle.
Suck on this!
ไอหมอ
Flower pot, see?
Gun me!
Regroup.
Outnumbered!
Take the lead, Captain.
It's only a scratch, but I need a medic.
เร็วช่วยกูก่อน
Hang in there, boss. You're gonna be okay.
ไอหมอ ไอเหี้ย เอาหาแน่ๆเลย
Reloading.
โอเค เยี่ยมมาก ลูกน้องจัดการ
Suck on this, punk! Waiting order. More of them. Let's move. Gun camp spotted.
แตก
You tagged his ass, Captain.
แตก
Fire from here. Don't got a shot. Awaiting orders. Move out.
Got it. Moving.
อยู่ตรงนี้ไว้ 5 นาที ทนให้ได้ บรรจุกระสุน
No shot, no shot, gotta move. Awaiting orders. More hostiles. Let's go.
โอเคเลี้ยงยากว่ะ จัดการดิ ไม่มาใช่ไหม งั้นก็ต้อง ซัดระเบิดไป เล็งสูงๆไว้
No shot, no shot, gotta move.
ไป
Awaiting orders. More hostiles. Let's go.
เยี่ยมมาก
Brown.
Target down and
Suck on this, punk!
Zone secured. Waiting on that bird, sir.
โอเคโซนเคลียร์ แล้ว
It's coming, Captain. Double time it to the extraction point.
เยี่ยมมาก ไปที่จุดรับตัวได้แล้ว โอเค มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห เล่นใหญ่กว่า โอเค แม่งมืดจริง มาเร็ว มาเร็ว มา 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 ขึ้นบน ขึ้นบน
Fall back on me.
เร็วเร็ว let's go let's go ขึ้นมา ขึ้นมา ไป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  มือชิบหาย
Good to have you back, Lieutenant Rosen.
โอเคดีใจที่กลับมานะโรเซน
Captain Mitchell, video incoming.
And we've just learned that Presidents Valentine and Ruiz Peña met moments ago in a secret closed-door session in Washington to sign NAJSA,
โอเคมีโอมากัปตัน อ้าวประธานาธิบดีกับ เม็กซิโกเขาดีล
clearing the way for a joint U.S.-Mexican force to put down the rebel uprising that has spread across Mexico.
กันแล้ว
Okay, Mitchell, <laughs> we're finally official. And thanks to that Mexican journalist you extracted, we've got solid intel on where the rebel leaders are hiding those last two nukes.
โอเค
Let's get this party started. You're going back to Juarez.
ถือว่าเป็นในทางที่ดี มีการเปิดโปงเกี่ยวกับทหารเผด็จการแล้ว โอเค
Listen up. Our work is just about done here. The final target is a supermarket in the city center.
ข้างหน้า มันอะไรวะนั่นน่ะ
Should have sat intel imagery. The rebels and their nukes are inside. Mitchell will take and hold the building while Bravo and their nuke demo team enter and secure the package. You will get all support available. I mean everything we have.
เฉย
Hey, Captain. I'm your Bravo.
กัปตัน
Like old times, huh?
โอ้ ไม่ได้เจอนานเลย นะ
Yeah, if old times means 2 days ago in Mexico City.
<laughs> It wasn't it a bitch, huh, Captain?
If you boys are done with your little love fest, we can get back to the trifling task of retrieving two rogue nukes.
<clears throat> Sorry, sir.
Okay then. Mitchell will take out two anti-air sites near the building so we can insert Bravo team. Let's nail these bastards and go home, people.
Copy that, General. Okay, Captain Mitchell. I guess we'll be waiting on you.
Then you won't have to wait long.
โอเค
In and out, Scott.
รอบนี้มาบูทที่นี่ว่ะ